วิทยุเพื่อชีวิต Radio for Life ขอเป็นกำลังใจเพื่อนำคุณผู้ฟังก้าวสู่ชีวิตใหม่กับรายการเพื่อชีวิตใหม่
ขอฝากพระคำของพระเจ้า ที่เราจะต้องฟังทุกวันวันละเล็กวันละน้อยเพื่อให้กำลังใจและเป็นพระพรที่จะเข้าสู่จิตใจของท่านนะครับเพื่อเราจะสงบใจมีโอกาส ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า พระองค์ตรัสไว้ ในตอนหนึ่ง ว่า เหตุฉะนั้นอย่ากลัวเขา เพราะว่าไม่มีสิ่งใดปิดบังไว้ที่จะไม่เปิดเผยหรือการลับที่จะไม่เผยให้ประจักษ์ ซึ่งเรากล่าวกับท่านในที่มืดท่านจะกล่าวในที่แจ้งและซึ่งท่านได้ กระซิบที่หู ก็จงตะโกนที่ดาดฟ้าหลังคาบ้าน อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่ไม่มีอำนาจที่จะฆ่าจิตวิญญาณ แต่จงกลัวพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ ที่จะให้ทั้งจิตวิญญาณและกายพินาศในนรกได้ ข้อที่จะเน้นวันนี้มีข้อเดียวนะครับ คือความกลัว พระเจ้าบอกไม่ต้องกลัวอะไร ไม่ต้องกลัวนรก ไม่ต้องกลัวสวรรค์ ไม่ต้องกลัวผีหาซาตาน ไม่ต้องกลัวภัยพิบัติ ไม่ต้องกลัวภัยโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ต้องกลัวมนุษย์ สิ่งที่ควรจะกลัวนั่นคือพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยสามารถให้เราตายได้ ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ แต่มนุษย์นั้นสามารถทำให้เราตายได้แค่ร่างกาย ภูตผีปีศาจอาจจะทำร้ายเราได้โดยร่างกาย ทุกคนมีสิทธิ์ได้แค่ร่างกายแต่ไม่มีใครที่มามีสิทธิ์ทำร้ายวิญญาณจิตของเรา นอกจากพระเจ้า เพราะฉะนั้น จึงมีคำหนึ่งบอกว่า เวลาเราตายเนี่ย ใครจะเอาศพเราไปทำอะไรก็ได้มีบางคนเจ็บใจเรา อยากจะไม่ให้เราผุดให้เกิด พอฆ่าเราเสร็จแล้วเอากระดูกเราไปป่นให้ละเอียดเลย แล้วก็ไปทิ้งทะเลเพื่อเราจะไม่ผุดไม่เกิด อันนั้นไม่เกี่ยวเลย เป็นเรื่องของกาย คุณจะปล่อยเราให้เน่าทิ้งตามถนนหรือว่า ทิ้งลงทะเล แต่จิตวิญญาณของเราที่รอดแล้ว พระเจ้าทรงพาเราไปอยู่กับพระองค์ ไม่มีใครทำได้ นะครับ กายเราเนี่ยเขาทำได้ทุกอย่างอะ แต่ว่าวิญญาณไม่มีใครทำได้นอกจากพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้อนุญาตว่าเราเนี่ย จะลงไปอยู่ในนรกหรือว่าเราจะไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์ พระเจ้าจะเป็นผู้กำหนดพระเจ้าจะเป็นผู้ทำเพราะงั้น คนที่กลัวน่ากลัวที่สุดที่เราจะต้องยำเกรงมาก คือพระเจ้า ไม่งั้นคนจะพูดเหรอเรายังมากก็ตายครั้งเดียว บางคนก็บอกอย่างดีก็แค่ตาย พอเราคิดอย่างนี้เข้าแล้วมันมีใจสู้ใช่ไหม แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยถ้าตายแล้วตกนรกด้วยโอ้ยไม่เอาอะไม่ตายอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องนรกนี่มันเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องโลกหน้าที่จะต้องยาวนาน ในโลกนี้ช่างมันเถอะบางทีแป๊บๆมันตายก็ตายไป เพราะฉะนั้นพระเจ้า มีอำนาจที่จะฆ่าจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้น ต้องกลัวพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ที่จะให้ทั้งจิตวิญญาณและกายเนี่ยพินาศในนรกได้ พระคัมภีร์บอกงั้น ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้แล้ว มันก็ทำให้เราไม่กลัวอะไร แล้วคนที่ไม่กลัวเนี่ยก็ทำให้ชีวิตเข้มแข็ง เพราะทุกวันนี้ที่เราอ่อนแอเนี่ย มาจากความกลัวทั้งนั้น กลัวผี นี่หนึ่งแล้วอ่อนแอ กลัวผีทำร้ายอย่างงู้นกลัวอำนาจชั่วกลัววิญญาณอะไรจะมาเล่นงานอย่างงู้นอย่างนี้กลัวไปสารพัดเลยพอความกลัวตัวนี้คือความอ่อนแอทำให้เราต้องไปหานู่นหานี่อะไรสารพัดเสียเงินเสียทองเยอะแยะเลย เพราะกลัวส่งเดช แต่ถ้าเรามีพระเจ้าแล้ว เราจะไม่กลัวสิ่งใด เพราะไม่มีอำนาจอะไรที่จะมาเหนือพระเจ้า เหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะเล่าไม่ได้หรอกเวลามันยาวแต่ที่บอกว่า ชอบมีพวกเข้าทรงผีเจ้าเข้าสิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ที่เขาเล่นกับวิญญาณน่ะ เขามาถึงเห็นผมปั๊บ เขามา ถามผมเลยบอกว่า คุณเกิดวันอะไร ผมก็เลยบอกวันจันทร์เดือนอะไรบอกเรียบร้อย เขานับมือไปนับมาอ้อ อีก3 ปีตาย <laughs> พูดกับผมอย่างนี้เลย ก็นึกว่าผมจะเข้าล็อก พอเรากลัวปั๊บโอ้โหตายแล้ว ผมทำไงอะ ผมกลัวตายแล้วอีก3 ปีเหรอเอาละพอความกลัวมาทำไงครับก็ถามทีแล้วผมทำไงจะรอดอ๋ออยากจะรอดเหรอ ก็ต้องไปสะเดาะเคราะห์ก่อน ซื้อไอ้นี่เท่านั้นซื้อไอ้นี่เท่านี้ กลายเป็นว่าเราจะต้องเสียเงินอีกหลายหลายรายการแล้วบางทีต้องตกเป็นทาสตลอดเลยให้ไปทำนู่นทำนี่อะไรไม่รู้เพื่อจะให้ชีวิตรอด เห็นไหมครับมีบางคน ถูกเล่นงานอย่างนี้เยอะเลยพวกไสยศาสตร์พวกอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ ตกเป็นทาสเพราะความกลัวทั้งสิ้นเลยเพราะเรากลัวตายแต่หารู้ไหมว่าผู้ที่มีอำนาจเหนือความตายคือพระเจ้าไม่มีใครมีอำนาจ แล้วผมพูดกับเขาว่าไง ผมยืนมองหน้าแล้วบอกว่า คุณมีสิทธิ์อะไร ที่จะมากำหนดว่าคนนั้นตายวันนั้นตอนวันเท่านี้ผมพูดอย่างนี้เลยคุณมีสิทธิ์อะไร พระเจ้าต่างหากที่มีสิทธิ์ว่าจะให้ใครตายขึ้นนรกลงสวรรค์อะไรกำหนด มนุษย์ไม่มีสิทธิ์ แล้วผมก็เลยแจ้งเขาว่าผมเป็นผู้รับใช้พระเจ้าผมเป็นคนของพระเจ้าชีวิตของผมอยู่ในพระเจ้าจะชั่วจะดี ผมไม่กลัวสิ่งอื่นเลยนอกจากพระเจ้า คนมีพระเจ้ามันจะเข้มแข็งเท่านั้นน่ะเขาเกิดความกลัว เกิดความกลัวกลัวเราเลย ทีหลังเราเดินผ่านไปเนี่ยหลบเลย มีพวกเราบางคนอยู่ใกล้บ้านพอจะทำพิธีเราเนี่ยถ้าเห็นเราไปยืนอย่างเงี้ยนะ พวกนี้ก็จะไม่ทำเลย เพราะรู้ว่าเราไม่กลัวและเรารู้ทัน นี่คือการไม่กลัวอย่างมีเหตุผล หรือกับการตกเป็นทาสแห่งความกลัวโดยไร้เหตุผล เราก็ต้องเลือกเอา ขอพระเจ้าได้อวยพรแด่คุณผู้ฟังทุกท่านให้พระวจนะของพระองค์นั้นได้ทำให้เราเข้มแข็งและไม่กลัวอะไร